สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณปรือใบนาด ได้มีการโพสต์ข้อความและโพสต์คลิป ลงในกลุ่ม อย่าหาทำแฟนคลับ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า เกริ่นให้แล้วนะ ราคาน้ำตก ได้ยินไหมหู สามแสนนะจ๊ะ เอฟ ซี พร้อมยัง โอนดิรอไร จะซื้อของสั่งของ เงินใครล่ะ นางขอทานเอ้ย ทำไม พวกมึง หน้าด้านจังวะ
ตั้งตั้งป้าสวัสดีจ้านะ
นี่คุณป้าแล้วก็กำลังไลฟ์สดอยู่นะคะ
อ่าวันนี้ก็ น้ำตกนะคะน้ำตกที่ไปดูนะแล้วก็คือไปถามแกเนี่ยแกบอกว่าสามแสนเลยนะ
โอ้โห
สามแสนทีเนี้ยเราก็คือเอ่อคุณตั้มไทยสกลขอบคุณค่านะ
ป้าสามแสน
คือเราก็ไปเอ่อสอบถามเราเห็นใช่ไหมคะเราจะซื้อของสั่งของแล้วก็ไปสอบถามเออมันจะมีขนาดของมันอยู่ขนาดเล็กขนาดกลางขนาดอะไรเราก็ ก็คือเผื่อไว้ เหมือนกับว่า มันเป็นความรู้นะคะทุกคนไม่ใช่ว่าไปปั๊บมันจะซื้อเลยซื้อเลยอย่างเงี้ยไม่ใช่แล้วก็ไปสอบถามรายละเอียดนะ
ฮะเออเอออืมอืม
ป่าว่าปิดนะแต่มันเหลี่ยมตาขวา
โอ้ย ขอโทษค่ะ
หลังจากโพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า ทำไมขอทานตลอด ไม่มีใครทำอะไร น่ารังเกียจมาก ติ่งก็ขยันโอนกันจริงๆ อีกไม่นาน นาแห่งนั้น จะเป็นซาก ปรักหักพัง ของความล้มเหลว เป็น เอฟ ซี ติ่งข้างไข่ ต้องอดทน และทนอดเด้อจ้า เงินบาปอมไว้เยอะแยะ ไม่คิดจะควักออกมาใช้เลยนะเบียว คิดเอาแต่ได้ ยิ่งกว่าโจรปล้น น่ารังเกียจมาก คนไม่คิด ทำมาหากิน ใช้วิธีหลอกล่อ ขอแต่เขาอยากทำโน่นทำนี่ แต่ไม่ควักเลยนะ ขอทานอย่างเดียว เอฟ ซี ก็โอนเข้าไป จำเลยนักพัฒนา พัฒนาวิธีดูดซับ จากฝูงฝ่าย ไงล่ะ คนพอเพียงของติ่ง ฮ่าฮ่าฮ่า คุณปรือใบนาดได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า คือพวกติ่ง นี่มันดูกันไม่ออกจริงๆนะ ตอนนี้นับวัน ยิ่งได้ใจ เสกได้แบบเนรมิต อยากได้ไรก็เกินแบบนี้ ทั้งขี้ข้ากระบวนการขอทานจริงๆ เรามาต่อกันที่ชาวโซเชียลอีกท่านหนึ่งนะคะ ได้มีการโพสต์ข้อความว่า วันนี้แตนสดชื่น ลูกชายคนโปรดให้ถ่ายรูปอวด FC ไฟล์ลง YouTube ต่างชมว่าหล่อ น้องโฮมหล่อมาก ลูกเทวดา ลูกฮักลูกแพง เหมือนไอ้พลแท้ๆว่ะ เป็นลูกคนดัง ทนเอานะ ดังคดีฆาตกรรม อย่าหลงตัวเองมาก ทั้งครอบครัวนั่นแหละ หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า หน้าตาเต็มใจมาก คนหนึ่งเหมือนพ่อ คนหนึ่งเหมือนแม่ จุดขายใหม่ ฮ่าฮ่าฮ่า ดูสายตามันดิ เต็มใจแล้วเหรอ หน้าตานี่สำเนาถูกต้องเลยนะ คนโตแววตาโหดร้าย เหมือนพ่อเลยว่ะ คนเล็กได้แม่เต็มๆ พาลูกหาคอนเทนต์แท้ละทายาทอสูร ฮ่าฮ่าฮ่า เรื่องสอนลูก มันสร้างภาพ ไว้ใจจำเลยที่สองได้เลย ส่วนไอ้คุณหนูกำมะลอ แม่งก็ชอบซะด้วย จะสอนอะไรให้ทายาทมึงก็สอน แต่ช่วยกรุณา เอาเงินที่ขอทานมาได้ พามันไปรักษากระดูกสันหลังที ก่อนที่มันจะกลาย เป็นคนที่เดิน เอาหน้าทิ่มดิน เหมือนในภาพ แล้วก็สอนเรื่องมารยาทด้วยนะ มันจะทำทุกวัน เหมือนที่มันกล่าวหรือเปล่า ขนาดบ้านไอ้เสือ นางสา แม่ง ไม่ทำหาอะไรเลย แม่มันขี้เกียจยังไง ลูกมันก็ขี้เกียจอย่างนั้นแหละ ดูแค่ของในบ้านกับนอกบ้านดีถถอยิ่งกว่ากองขยะ เป็นทั้งตระกูลเลยนะ น้านอนนาก็เป็น ตั้งแต่น้องตัวน้อยๆจากไป ชีวิตดีๆเนาะ สร้างภาพ แปดนาที ขี้เกียจตลอดวัน ฮ่าฮ่าฮ่า นี่ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ